ไหนใครที่กำลัง bulk หรือกำลังเพิ่มมวลกล้ามเนื้ออยู่เนี่ย แล้วยังไม่รู้จักมันดีพอ มาฟังคลิปนี้จะรู้เลย ฟังให้จบนะ ความรู้มันก็ได้กับตัวเอง การ bulk ในการออกกำลังกายหมายถึงการเพิ่มปริมาณของกล้ามเนื้อและน้ำหนักตัว โดยที่เน้นการกินอาหารให้ได้แคลอรี่มากกว่าที่ร่างกายต้องใช้พลังงาน โดยให้เช็คค่า ที ดี อี อี ของตัวเอง จากนั้นก็กินให้มากกว่าค่า ที ดี อี อี นี้ประมาณ สองร้อยถึงห้าร้อย แคลอรี่ต่อวัน หรืออาจจะมากกว่าก็ได้นะแล้วแต่ ซึ่งจะส่งผลให้น้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ฝึกซ้อมด้วยนะ เพื่อที่จะสร้างกล้ามเนื้อให้ใหญ่ขึ้นไปพร้อมกัน ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยมักจะนิยมในกลุ่มคนออกกำลังกายเพื่อการแข่งขัน หรืออาจจะความที่ชื่นชอบหุ่นแบบนี้อยู่แล้วก็ได้ และการ bulk จะเน้นการกินอาหารที่มีปริมาณโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตที่สูง จะไม่ได้เน้นการควบคุมปริมาณไขมันมากสักเท่าไหร่ แต่การ bulk ที่ดีก็ควรจะทำให้กล้ามเนื้อมันมีมากกว่าไขมัน วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่เหมาะกับคนที่ผอมเหมือนกัน บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำรู้แค่ว่ากูผอมเนี่ยกูต้องออกกำลังกายให้มากๆ จะได้มีกล้ามใหญ่ โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงการกินให้มาก ซึ่งจะส่งผลให้พัฒนาช้า จนบางคนเนี่ยเล่นมานาน ไม่เห็นผลสักที ก็ดันเลิกเล่นไปเลย แล้วการ bulk ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ประเภทหลักๆ เลยก็คือ lean bulk กับ dirty bulk lean bulk ก็คือการ bulk แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป เพิ่มการกินช้าๆตามน้ำหนักตัว ควบคุมสารอาหารให้ได้รับครบถ้วน ข้อดีมันก็คือไขมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นน้อย lean ได้ง่ายกว่า ข้อเสียก็คืออาจจะต้องใช้เวลานาน ส่วน Dirty Bulk ตรงๆเลยก็คือไม่ค่อยควบคุมการกิน กินตลอดไม่หิวก็กินเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้เร็วที่สุด ข้อดีก็คือน้ำหนักเพิ่มขึ้นเร็ว กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น มวลร่างกายก็ขยายขึ้นไว ข้อเสียก็คือไขมันเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะ แล้วก็ลำบากในตอนลดไขมัน แน่นอนการ bulk เราก็ต้องกินโปรตีนและ carb ให้เยอะๆ ซึ่งผมก็มี soy protein ตัวหนึ่งมาแนะนำที่ชื่อว่า X Nutri Mass Soy Protein เป็นตัวที่ผมกินอยู่ แล้วมันก็คุ้มค่ามากขนาด เก้าร้อย กรัม ราคาแค่ ร้อยเก้าสิบเก้า บาท กินยาวๆ ราคาถูกที่สุดแล้วมั้ง ถ้าสนใจก็อยู่ในตะกร้าเหลืองนี้เลย ถ้าชอบความรู้ดีๆ ฝาก repost และกดติดตาม บาย